Hello Champ Champ Channel
ช่วงอยากรู้ต้องทดลอง สวัสดีครับทุกคนผมกับช่อง Champ Champ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาลองทดลองจุดไฟด้วยเปลือกส้มกันนะครับ คลิปนี้ควรมีผู้ปกครองดูแลนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มาเริ่มจุดกันเลย แล้วใช้มีเทียน ไฟแช็กแล้วก็เปลือกส้มนะครับ มาจุดเทียนกันก่อนเลยนะครับทุกคน อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลอง กับเปลือกส้ม กันนี่นะครับทุกคนหนึ่งสอง ดูนะครับ โอ้ เราจะมาดูกันว่า ทุกคนดู ตอนนี้ อยู่ห่างๆคือแบบ ร้อนมากครับทุกคน นี่นะครับ ว้าว เปลือกส้มดับไฟ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับทุกคน หนึ่งสองสาม นี่นะครับพร้อมนะครับ สามสอง หนึ่ง โอ้ อุ้ย ทุกคนดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ดูนี่ครับทุกคนเห็นปะ มีน้ำเทียนหยดลงมาแล้วก็ตรงเนี้ยไหม้เลยนะครับ โอ้ สุดยอด นี่นี่ เป็นน้ำเดี๋ยวนะ นี่ครับทุกคน นี่ครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามาตรงๆแบบนั้นมันจะดับไม่ได้นะครับเราต้องแบบอุ้ยดูดิ เนี่ยเทียนละลายเลยครับทุกคนแต่ไส้มันยังแบบ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ หืมกลิ่นไหม้มากเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Champ Champ Channel กันด้วยนะครับแล้วก็ไม่แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย